สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนนอีกแล้วนะคะ ในช่องสาวมอญค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่นะคะน้องนิวตันกินข้าวยากนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเขาไม่ชอบกินข้าวต้มที่น้องแนนทำไว้นะคะ ก็เลยกินได้น้อยนิดนึงนะคะ ก็แต่ก็อ่าเขาก็กินระดับหนึ่งแหละค่ะ แต่ก็สำหรับน้องแนนคิดว่ามันก็ยังน้อยอยู่นะคะ น้องแนนก็เลยหาอะไรทำให้น้องนิวตันกินดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลางคืนเขาจะร้องไห้นะคะ ตอนนี้ก็แบบค่ำๆแล้วนะคะ แบบอ่าตอนนี้เวลาประมาณทุ่มกว่าๆนะคะ เดี๋ยวน้องแนนก็จะทำของกินให้น้องนิวตันกินนะคะ ก็มาดูกันว่าน้องแนนทำอะไรบ้างนะคะ ก็วันนี้นะคะน้องแนนก็ทอดเฟรนช์ฟรายให้น้องนิวตันกินนะคะ ก็เป็นง่ายๆนะคะ เป็นของกินง่ายๆที่น้องนิวตันชอบกินมากๆนะคะ น้องแนนก็เลยซื้อมาเป็นถุงใหญ่ๆเลยนะคะ ก็จะให้กินนานๆทีนะคะ เพื่อที่กินเยอะมากก็ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวท้องจะผูกเอานะคะ น้องแนนก็เลยทำให้ทีละนิดนะคะ ก็ให้เขาได้กิน อะไรลูกไม่ต้องมานะ ตอนนี้ก็งอแงนะคะ งอแง อันนี้คือฝีมือน้องนิวตันนะคะ รกไปทั้งบ้านเลยค่ะ มีแต่ของเล่น เขาจะเอาเก้าอี้มาดูนะคะ ว่าตรงนี้แม่ทำอะไรนะคะ <laughs> ไม่ต้องมาแล้วลูก เดี๋ยวน้ำมันมันกระเด็นใส่นะ น้องแนนก็รีบทอดให้นะคะ ทอดไม่เยอะนะคะ ก็แค่นี้พอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เขาลองกินดู แต่ก็ระวังนี้นะคะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนให้มันหายร้อน แล้วก็ค่อยให้กินดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะร้อนแล้วก็ร้องไห้ จริงๆก็มีหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ที่ซื้อไว้นะคะ แต่น้องแนนไม่ได้เอามาจากบ้านนะคะ ก็เลย ก็เลยได้ทอดแบบนี้มา แต่ก็แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะนี่นะคะ เขาก็มานั่งรอแล้วนะคะ <laughs> มานั่งรอแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรนะ อย่านะลูกนะ น้ำมันนะครับ น้ำมันนะครับผม โอเค เดี๋ยวแม่โทรหาแกร็บแป๊บนึงครับ ตอนนี้นะคะ น้องแนนก็ทอดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอให้น้ำมันมันหยดไปให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องแนนตั้งไว้ก่อน รอให้น้ำมันมันหยดออกหมดก่อนนะคะ แล้วก็รอให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องแนนก็ค่อยเอาใส่จานให้น้องนิวตันนะคะน้องแนนซื้อเตรียมมาให้ของกินน้องนิวตันหลายๆอย่างเลยนะคะ เผื่อเขาแบบเบื่ออาหารหรือว่าอะไรนะคะ น้องแนนจะได้แบบกลางค่ำกลางคืนเขาหิวอะไรเงี้ย น้องแนนก็จะได้หาให้เขากินได้นะคะ ก็ณตอนนี้นะคะ น้องแนนขอตัวพาน้องนิวตันไปอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราดูว่าเขาจะกินเยอะไหมนะคะ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ว่าจะให้อาบน้ำก่อนนะคะ แต่ก็ยังเลยนะคะ ตั้นครับ นี่ตั้น ตั้นครับ ตั้นจ๋า นี่ กินก่อนค่ะ เร็วๆ กินเร็วๆ อ่ายังใจจดใจจ่ออยู่แม่ให้ดูแป๊บเดียวนะ รีบกินเลย ของชอบ ของชอบ อ่ะ เอาเข้าใกล้ก่อน เสียงดังกรอบแกรบเลย อร่อยไหม อร่อยไหมคะ รองเท้าน้อยๆ หนูนี่อยู่ข้างหลังนู่น แม่จะได้เก็บห้อง โอ้ อร่อยเดี๋ยวแม่ขอลองชิมดูก่อน <laughs> อืม กรอบพอดีเลยลูก เสียดายนะคะ น้องแนนไม่ได้โรยเกลือนะคะ เพราะว่าเกลือห้องน้องแนนหมดค่ะ น้องแนนก็เลยไม่ได้โรยเกลือนะคะ แต่ก็ แล้วก็อร่อยนะคะ ถ้าโรยเกลือนิดนึงนะคะ มันก็จะทำให้กลมกล่อมกว่านี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่จะลงไปเอาข้าวนะ หนูจะไปกับแม่ไหม เอาเอาเอาตีลังกา เอาโอ้ อร่อย แม่ไม่ให้กินแล้วนะ อ๋อ โวยวายเสียแม่เลย ไม่ให้กินแล้ว อืม ไม่ให้กินแล้ว โอ้วิ่งมาเอาค่ะ วิ่งมาเอาค่ะ เอาไหม ไม่เอาแม่ทิ้งแล้ว อืม เอาเหรอ เอาเหรอ อ่า เป็นแฝดด้วย โอ้ ยัดเข้าไปทั้งอันเลย <laughs> อ่ะนั่งลงค่ะ นั่งลงค่ะ เร็ว แล้วค่ะ นั่งลง โอ้ ย้ำเท้า ดีใจ ดีใจ อ่ะ เวลาดีใจเนี่ย อาการจะออกหนักมาก ตั้นครับ อร่อยไหมลูก เออ แม่กินแล้วก็อร่อยดี <laughs> แย่งกินหน่อยนะ อร่อยนะคะ กรอบพอดีมาก ตั้นครับ โอ้ อร่อยมากเลย เดี๋ยวแม่จะลงไปเอาข้าวตั้นไปกับแม่ไหม โซฟานี้นะคะ ต้องเอาผ้าคลุมไว้นะคะ ไม่งั้นน้องนิวตันก็จะเอาน้ำมาเทเล่นนะคะ เดี๋ยวโซฟาก็เสียหายแล้วต้องชดใช้นะคะ ก็เลยหาวิธีแก้ปัญหาดีกว่านะคะ เอา <laughs> น้องนิวตันเอาเฟรนช์ฟรายไปจิ้มกับเท้าแล้วกิน ตันมันมันไม่สะอาดนะลูกไม่ทำอีกนะ อืม อร่อย โอ้ฮึฮึใหญ่เลยค่ะ <laughs> โอ้หนีละ หนีแล้ว แม่เขากินอีกอันนึง โอ้แม่ก็อร่อย นั่งลงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องแนนขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับน้องแนนและน้องนิวตันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายของโปรด โอเค